ภูมิไปกันที่จังหวัดเลยกันนะคะ เป็นเรื่องของพี่น้องเกษตรกรคือกันนะคะ พี่น้องเกษตรกรอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ เพิ่นปลูกอินทผลัมสายพันธุ์บายี่หนึ่งร้อยตัน รายได้กว่า สองแสน บาทต่อปี พร้อมกับเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมนำค่ะ ที่ลานสวนอินทผลัมกนกว่านหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลหนองหญ้าปล่องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะนางสาวกนกว่านยันบัวบานอายุสามสิบห้าปีได้ร่วมกับครอบครัวค่ะพลิกพื้น พลิกฟื้นดินสองไฮนะคะปลูกอินทผลัมพันธุ์บาฮีจำนวนร้อย ร้อยต้นนะคะใส่ระบบเกษตรอินทรีย์และการจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพจนสามารถที่จะสร้างรายได้เฉลี่ยกว่า สองแสน บาทต่อปีค่ะเริ่มปลูกตั้งแต่วันที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะอินทผลัมเนี่ยเริ่มให้ผลผลิตเมื่ออายุ สาม ปี และก็ปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด ปีผลผลิตจะสมบูรณ์เต็มที่ค่ะเก็บเกี่ยวได้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนค่ะใส่เวลาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมื้อหลังจากออกดอกค่ะสำหรับผลผลิตเฉลี่ยปีละ สอง ตัน หรือว่าคิดเป็นราวๆ สองพัน กิโลกรัมค่ะรายราคาขายหน้าสวนนี่สิอยู่กิโลกรัมละร้อยค่ะอินทผลัมบาฮีนี่มีรสหวานกรอบและก็เป็นที่ต้องการของตลาดซึ่งปัจจุบันสวนอินทผลัมกนกว่านเนี่ยก็ได้เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมสวนและก็เรียนรู้การปลูกอินทผลัมแบบอินทรีย์เป็นตัวอย่างการเกษตรแบบผสมผสานที่สร้างรายได้ควบคู่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนำค่ะ